เชียงใหม่ตามไปกินวันนี้จะพาทุกท่านมาที่งาน The Charm of Tea งานชาติดแกรมสุดจึ้งชา lover สายดื่มชาทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม ให้ทุกเวลาของคุณคือเวลาแห่งการดื่มชาแสนอร่อย รอบนี้โครงการหลวงก็มาร่วมงานกับเราด้วยนะ งานนี้ทุกท่านจะได้พบกับชาจากหลากหลายร้านดังเสิร์ฟพร้อมกับขนมหวานมีให้เลือกกว่า ห้าสิบ เมนู อย่างร้านนี้ก็มีเมนูที่น่าสนใจนะเป็นชาผลไม้ ดูสิ สดใสน่ากินมาก ๆ เลยราคาก็ไม่แพงด้วย จากชาที่มาจากเมืองไทยแล้วก็ยังจะมีชาจากเขาฉีไหลไต้หวันชาทิเบตชาจีนหอมไปทั่วงานเลย ร้านนี้นะแม่ค้าน่ารักมาก ๆ เรียกเรามา test ชาอู่หลงหอมมากทุกคน กลิ่นหอมทานง่ายและไม่มีรสฝาด นอกจากชาจีนแล้วก็ยังมีเมนูที่เราคุ้นเคยอย่างชาถุงกาแฟที่มาร่วมงานกันในปีนี้ด้วย ราคาย่อมเยามากๆเลยเมนูเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทเอง สายมัทฉะไม่ควรพลาดเพราะว่างานนี้เขาจัดเต็มด้วย งานนี้นอกจากจะได้พบกับชาจากหลากหลายร้านดังเสิร์ฟพร้อมขนมหวานให้เลือกกว่า ห้าสิบ เมนู และพิเศษช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนำใบเสร็จมาแสดงที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งมีคูปองส่วนลดและชาอูหลงมาแจกด้วยนะทุกคน อย่าลืมนะงานมีตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่เฟสติวัลได้เลยว่าสายดื่มชาไม่ควรพลาดถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ